สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์โคราชเนาะค่ะเนาะอาจารย์โคราชอยู่กับถุงเงินพารวยมา สี่งวดนี้เนาะค่ะ เข้ามาแล้วสองงวด หลุดงวดหนึ่งเนาะค่ะ เข้าสองหลุดหนึ่งงวดนี้เป็นงวดที่สี่ สำหรับตัวเลขแนวทางของ อาจารย์โคราช งวดวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกเจ็ด งวดนี้เพิ่นมีเลขวิ่งให้เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นมีเลขวิ่งให้ งวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นเข่าเนาะค่ะเนาะจะบ่มีฉบับเก่าให้เบิ่งเนาะค่ะจะไม่มีฉบับเก่าให้ดูเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากรู้ว่าตัวเลขแนวทางมันเป็นแบบใดล่ะเข้าไปเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะค่ะเนาะเข้าไปดูย้อนหลังเด้อค่ะถุงเงินบ่ได้ เตรียมฉบับเก่ามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์โคราชบ่หลายคู่เนาะค่ะมีตัวเลขหน่อยคู่ ตัวเลขหน่อยคู่แบบเนี้ยค่ะมัน มันลงทุนได้ง่ายเนาะค่ะเนาะผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อย ก็ ลงทุนได้เนาะค่ะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะบ่ว่าตัวเลขของผู้ใดเซียนใดอาจารย์ใดนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ กะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีตัวเลขแนวทางอยากเอามาลงในช่องถุงเงินพารวยก็ทักเข้ามาได้เนาะค่ะ ทักเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง แปด แปด เก้า สาม ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู แอล เค สอง สี่ หก ไอ ดี ไลน์ เด้อค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ ช่องทางการติดต่อเนาะค่ะเนาะ ไอ ดี ไลน์ ช่องทางการติดต่อเอาตัวเลขมาวางแนวทางเนาะค่ะ หรือผู้ใดมีตัวเลขแม่นๆเนาะค่ะหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆตัวเดียว เนาะค่ะประกาศตามหาเด้อค่ะตามหาเลขหลักสิบ หลักหน่วยหลักร้อยแม่นๆ เอามาลงในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะใครมีแนวทางก็เอามาฝากได้เนาะค่ะ เอาค่ะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์โคราชได้เลยค่ะ เอาค่ะมารับชมรับฟังเลขอาจารย์โคราชได้เลยเด้อค่ะ แนวทางอาจารย์โคราชเลขบ่หลายคู่ งวดวันที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกเจ็ด แนวทางของอาจารย์โคราช วิ่งหนึ่งกับสอง วิ่งหนึ่งกับสอง จับคู่ให้ที่ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า แนวทางของอาจารย์โคราชเด้อค่ะ มากระจัด คัดกระพาน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังตัวเลข สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเลขอาจารย์โคราชบ่หลายคูเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปแคปหน้าจอตัวเลขอะฝากช่องไว้แน่เนาะค่ะเนาะฝากช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มีตัวเลขแนวทางดีๆ ตัวเลขแม่นๆเนาะค่ะ ประกาศประกาศตามหาเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางแม่นๆหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยแม่นๆเนาะค่ะ ก็เอามาฝากช่องถุงเงินพารวยลงได้ ขอตัวเลขแบบบ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะอยากได้ตัวเลขแบบสำหรับคนงบน้อย ทุนน้อย แต่ถ้าแม่นๆนะคะหกคู่ถุงเงินพารวยกะว่ามันโอเคอยู่เด้เนาะค่ะเนาะหรือว่าน้อยคู่แต่ว่าเข่ายังจะค่ะ หรือเข้าสองหลุดสามเข้าเข้าหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งยังจะค่ะถุงเงินพารวยมักอยู่เด้โมเมนต์ว่าแบบสามสี่งวดก็ยังบ่ทันเข้าแบบเนี้ยค่ะถุงเงินพารวยก็เบรกเบรกไว้เนาะค่ะเนาะช่วงนี้ถุงเงินพารวยจะบ่ได้ลงตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาและฮานอยนะคะ และนอยนะถุงเงินพารวยจะมาเน้นรัฐบาลไทยเนาะค่ะถุงเงินพารวยบ่มีเวลา ลงฮานอยแล้วก็ลงเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเนาะค่ะเพราะว่าถุงเงินพารวยเฮ็ดคลิปคนเดียวแล้วก็เบิ่งดวงอีกเนาะค่ะ มันเลยบ่มีเวลาเนาะค่ะ เบิ่งดวงแล้วก็แก้ไขตัวเลขให้กับ เอฟ ซี กับลูกดวง ลูกศิษย์ลูกหาของถุงเงินพารวยก็เลยบ่มีเวลาที่จะเอาตัวเลขฮานอยกับลาวพัฒนาไปลงเนาะค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอตัวเลขของอาจารย์โคราชได้เลยเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์โคราชเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักตัวใดว่าตัวเลขมันเป็นเลขดับหรือเลขใดเนาะค่ะเนาะก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเราก็หาเลขดับแม่นๆมาตัดเอาเนาะค่ะเนาะ เพื่อลดต้นทุนเนาะค่ะเพื่อลดต้นทุนนะคะ ตัวเลขของถุงเงินพารวยเนาะค่ะเลขดับเนี่ยถุงเงินพารวยถามว่าถุงเงินพารวยชอบไหมชอบ และถุงเงินพารวยกะ พลาดตัวเลขดีๆจากเลขดับมากะหลายแต่ว่ามันก็ชอบเนาะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ เลขดับเนี่ยค่ะมันเฮ็ดให้เราลดต้นทุน อย่างสมมติว่าเลขเนี้ยแต่ถ้าดับไม่อยู่เนี่ยค่ะมันก็เสียใจพลาดโอกาส เพราะฉะนั้นถุงเงินพารวยมองว่าเลขดับเป็นเลขมักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ เลขดับเนี่ยค่ะของ เอฟ ซี ส่งให้นะคะเลขดับบนน่ะ เขาเพิ่งส่งมาให้งวดแรก แล้วก็เลขบน เลขไม่มาด้วยกันนะคะเพิ่งได้งวดแรกแล้วก็ล่างเลขไม่มาด้วยกันเนี่ยค่ะเพิ่งได้งวดแรก เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเอาพิจารณาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะตรงกับอาจารย์โคราชมีหนึ่งสอง เนี่ยค่ะหนึ่งสองไม่มาล่างไม่จับคู่กันล่างแต่ มักกะจัด ฟังเด้อค่ะมักกะจัดนะคะเพราะว่ามันตรงกับเลขอาจารย์โคราช อาจารย์โคราชเนี่ยเขากับถุงเงินพารวยเนี่ยมาหลายงวดเด้อค่ะเพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมานะคะเนี่ยค่ะ เลขตัวเนี้ยอาจจะไม่มาล่าง ก็อาจจะขึ้นบนนะคะไม่มาล่างก็อาจจะขึ้นบน อันนี้เป็นความเชื่อเด้อค่ะเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ เอาค่ะให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ เบิ้งแล้วก็แคปหน้าจอไปพิจารณาก็ได้ค่ะ สองแปดนะคะ ไม่มีสองเก้าไม่มี สองแปดน่าลุ้นนะคะสองเก้าก็น่าลุ้นหนึ่งเก้าก็น่าลุ้น หนึ่งเก้านี่ถุงเงินพารวยตามมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ไม่มาเลยนะคะนานมาก ถุงเงินพารวยก็ตามคือเก้าเนาะค่ะเป็นเลขประจำโตไปแล้วเนาะค่ะเนาะหนึ่งเก้า แต่กับบ่มา บ่มากับบ่ยอมแพ้เด้อค่ะเอาคือเก้าเนาะค่ะเนาะเอาคือเก้าในนี่ถุงเงินพารวยจัดเบิดแล้วเด้อค่ะของอาจารย์โคราชถุงเงินพารวยจัดเบิดแล้ว เพราะว่าชอบส่วนโตชอบส่วนตัวนะคะ จัดก้อนที่ได้ตัวเลขของอาจารย์โคราชมาเนาะค่ะเพราะว่าชอบส่วนตัวตัวนี้ตามมานานแล้วนะคะเป็นทะเบียนรถ เงินพารวยก็เลยตามมาโดดแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้ค่ะหนักบนกันล่างหนักบนกันล่าง ตัวเงินพารวยหนักบนเนาะค่ะแต่ว่ากันล่าง เอาแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ กะขอฝากช่องไว้น้ำแน่เนาะค่ะเนาะก็ขอฝากช่องถุงเงินพารวย ไว้ให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง กดติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะหรือเอาตัวเลขแนวทางมาวางไว้มาวางก็ได้เนาะค่ะเนาะ กะขอชี้แจงเนาะค่ะเกี่ยวกับการเบิ่งดวงเนาะค่ะเกี่ยวกับการดูดวง ของถุงเงินพารวยนะคะถุงเงินพารวยดูดวง ด้วยสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเนี่ยค่ะอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเรามีสี่ตัวท้ายเนี่ยมันหมายความว่าอะไร นะคะมันหมายความว่าอย่างไรนะคะเน้นแค่สี่ตัวท้าย อย่างเกตติดติดกับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันเดียวดายนะคะเหมือนตัวเองโดดเดี่ยวและเดียวดายไม่เหลือใคร อย่างศูนย์ติดกับเกตอย่างเงี้ยค่ะระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย สุขภาพแค่นี้ค่ะมันคือทำให้เราได้ระวังว่าตัวเลขเราเป็นยังไง เกตกับสองชีวิตเหนื่อยลำบากเอาตัวไม่รอดแต่ก็รอด สามกับเกตติดกันมันเป็นอย่างไรนะคะเจ้าเจ๊งจนเหลือแต่ตัวและกางเกงใน เหลือแต่ตัวไม่เหลือแม้แต่กางเกงในแล้วเราต้องระวังอย่างไรก็คือการเซ็นค้ำกู้ให้ใครอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระวัง เนี่ยค่ะมันมีเป็นแนวทางแบบนี้นะคะค่าครูไม่แพง ค่าครูแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ เอาค่ะจบคลิปนี้แล้วค่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จและสมหวังงวดวันที่หนึ่งขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ